คือไม่คิดว่าอยู่กันมาเก้าปีอ่ะจะหักหลังกันได้แบบนี้ ถ่ายอะไร
วันนี้จะรู้แล้วนะว่าลูกเพศหญิงหรือเพศชาย
ไม่เนี่ยก็เดี๋ยวจะไปตื่นเต้น
คิดว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
แล้วถ้าเป็นผู้หญิงล่ะ
ก็ได้ผู้หญิงก็ได้ไม่เป็นไร
อืมโอเค
ก็ได้หมดอยู่แล้วเพราะว่าลูกเราผู้ชายผู้หญิงก็ได้ทั้งหมดอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้ครอบครัวขาดแคลนผู้ชาย
อ๋อ
เท่านั้นเองไม่มีอะไร
แล้วตอนแรกบอกอยากได้ผู้หญิง
ฮะ
ตอนแรกบอกว่าอยากได้เด็กผู้หญิง
ก็เห็นลูกคนอื่นผู้หญิงเขาน่ารักดีเล่น
อืม
เออแต่จริงๆแล้วก็คือได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงแหละไม่ได้มีประเด็นอะไร
อืมเพราะว่าเดี๋ยวเกิดมาก็เลือกเพศเอง
เออ
เออ
เพียงแต่ว่าก็คืออย่างที่บอกแหละตอนนี้ครอบครัวขาดแคลนผู้ชายถ้าได้ผู้ชายมาก็
โอเค อ่า อ่ะงั้น
อาจจะสมหวังหลายๆคนแต่ของเราอ่ะสำหรับเราก็คือผู้ชายผู้หญิงก็ได้ไม่มีปัญหา
อืม โอเคเอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปที่โรงพยาบาลนะคะ ว่าที่คุณพ่อนะคะ
เมื่อเดือนที่แล้วเดือนที่แล้วเราได้ไปตรวจตามนัดปกตินะครับปกติได้มีการอุลตราซาวด์ท้องของน้องแววเรียบร้อยแล้วแหละคือเบื้องต้นน่ะ
ค่ะ
ดูแล้วจากภาพการอุลตราซาวด์อ่ะก็คือสังเกตที่ด้านท้ายทอยแล้วก็เรื่องของดั้งจมูกเนี่ย
อืม สันดั้งจมูก
จริงๆก็คือคุณหมอบอกว่าโอกาสที่จะมีอาการดาวน์ซินโดรมเนี่ย ค่อนข้างน้อยแล้วแหละ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วว่าไม่ไม่เป็นประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ละ
คือเขาก็ไม่ได้บังคับว่าเราจะต้องตรวจหรือไม่เข้าคอร์สในการตรวจ แต่ว่า
ใช่ใช่
อยู่ที่เราพิจารณาเองเนาะ แต่ว่าด้วยความอายุเยอะไง
ใช่แต่ด้วย
<laughs> ตรวจเลยละกัน
ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นความความต้องการความชัวร์เนาะของเนื่องจากเราอายุเยอะด้วยแล้วก็เป็นลูกคนแรกด้วยมันก็คือมีความกังวลต่างๆมากมายขึ้นมาแหละ
ค่ะ อืม อืม
เราก็ตัดสินใจว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ตรวจให้รู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยดีกว่าแต่ว่าจริงๆในทางการแพทย์อ่ะเขาไม่ได้บอกนะว่ามันร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า อ่า
เออตรวจไปเมื่อเดือนที่แล้วใช่ไหมเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่คุณหมอนัดฟังผล
อ่า
ซึ่งจริงๆอ่ะผลมันอาจจะออกก่อนนั้นแล้วแหละแต่ว่าไหนๆมันใกล้วันนัดตามปกติแล้วเขาก็เลยนัดแจ้งวันนี้เลย
อืม อ่า ใช่
แต่ว่าผลของการตรวจ
อ่าฮะ
ดาวน์ซินโดรมเนี่ยผลพลอยได้ของมันก็คือมันจะทราบเพศของลูกด้วย
อ่า เพราะว่าเขาจะดูจับจากโครโมโซม ถ้าโครโมโซม เอ็กซ์ เอ็กซ์ จะเป็นผู้หญิง ถ้าโครโมโซม เอ็กซ์ วาย จะเป็นผู้ชาย เพราะฉะนั้นมันมีผลพลอยได้ก็คือในการตรวจครั้งนี้ก็จะสามารถทราบเพศลูกได้ด้วยเงี้ยส่วนหนึ่ง
อืม ครับ ก็ ฉะนั้นวันนี้ครับก็จะมี ฟังลุ้นฟังผลสองอย่าง
ค่ะ
ก็คือหนึ่ง มีอาการดาวน์ซินโดรมไหมกับสองก็คือก็จะได้ทราบเพศลูกด้วยเป็นในตัว
ทราบเพศลูก โอเค แม่ๆทั้งหลายนะคะ เพราะว่าอายุยิ่งเยอะเนี่ยความเสี่ยงมันจะยิ่งแบบเยอะมาก ตอนนั้นคุณหมอประเมินอายุของเรารู้สึกว่า หนึ่งในสองร้อยอ่ะที่แบบมีโอกาสที่จะเป็นแบบดาวน์ซินโดรมได้ค่ะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าถ้าเกิดอายุน้อยนะคะไม่มีโอกาสเป็นนะคะอย่าชะล่าใจนะคะ
อืม ก็ถ้าคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
นะครับมือใหม่มีความกังวลใจแล้วก็มี
ถ้าใครสะดวกเนาะอืม
กำลังทรัพย์ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากอะครับ
ค่ะ
ก็
อืมก็ไปตรวจ
ก็ คิดว่าก็ตรวจไปเลยดีกว่าครับ เพราะว่าคุณหมอเขาแนะนำว่าถ้าสมมุติว่าถ้าตรวจออกมาแล้วแล้วพบว่ามีอาการอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม อืมอืมอืม
เราจะได้คิดช่วยกันตัดสินใจว่าเราจะ
อ่าใช่
ทำยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ใช่แล้วนะ
เนาะยังไงเดี๋ยวถ้า ได้ผลยังไงแล้วก็จะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันอีกทีนึงเนาะว่าแสดงความยินดีกับเราว่าไม่เป็นดาวน์ซินโดรม
มาลุ้นกัน อ่าใช่เดี๋ยวไปโรงพยาบาลกันเลย
ตอนนี้เราก็รอ รอคิวเรียกเข้าห้องตรวจอยู่นะครับ รอฟังผล เมื่อกี้นี้ก็วัดความดันส่วนสูง เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการเก็บปัสสาวะไปตรวจ ซึ่งทุกครั้งที่มาก็จะเก็บปัสสาวะตลอด เดี๋ยวก็อีกอึดใจเดียว อึดใจเดียว อึดใจเดียว
A few moments later.
โอเคครับเพื่อนๆครับ ก็ ฟังผลตรวจมาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า ก่อนอื่นนะครับ มีเรื่องจะมาฟ้อง คือ ไม่คิดว่า อยู่กันมาเก้าปีอ่ะจะหักหลังกันได้แบบนี้ ไม่ต้องมาหัวเราะเลย ไม่ต้องมาหัวเราะเลย ประเด็นคือว่าเราก็ จากเมื่อกี้เนาะที่เรานั่งรอ นั่งรอ คิวหมอตรวจใช่ไหมครับ พอได้คิวแล้วเราเข้าไปพบคุณหมอ คุณหมอก็ บอกผลนั่นแหละ การตรวจดาวน์ซินโดรมโอเค จากที่ตรวจมาแล้วเนี่ย ดูคู่โครโมโซมอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ไม่น่ามีความเสี่ยงอะไรที่มันเป็น เป็นดาวน์ซินโดรม
อืมไม่มีความเสี่ยง
นะครับ เออ เราก็สบายใจอะแหละครับ มันก็แต่ว่า สะกิดคำคำหนึ่งที่คุณหมอบอกอ่ะ คือบอกว่า เพศก็ทราบแล้วเนาะ ฮะ ผมก็ตกใจ
คุณหมอบอกว่า
ทราบเมื่อไหร่ ทราบตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ นั่นแหละ ถึงได้รู้ว่ามีคนแอบโทรไปถามผลมาก่อนหน้านี้แล้ว
อ่ะโอเค ทีนี้ก็
อืม
มาเฉลยเพศลูกกันนะคะว่าเราสองคน ได้ลูกสาวหรือว่าลูกชาย
เดี๋ยวยังโกรธอยู่ ยังโมโหอยู่
<laughs> ปล่อยให้ลุ้นไงปล่อยให้ลุ้น
คือ ยังไม่ยอมจบ ยังไม่ยอมจบนะครับเพื่อนๆ
เออ
คือ
เอา
ไปแอบถามมาก่อนแล้ว
ก่อนไหม
คือรู้ก่อนหน้านี้แล้วตั้งนานอ่ะ
อืม
แล้วไม่บอกคุณเก็บเงียบเก็บงำ แล้ววันเนี้ยมาโป๊ะแตกว่า คุณหมอทัก
เออ
คือยังไงฮะ คุณไปไปถามมาแต่เมื่อไหร่
คุณหมอบอกว่า คือผลมันจะออกมาตั้งแต่สองสองสามวีคใช่ไหมพอทีนี้เราก็ไปถามโทรถามที่โรงพยาบาล
อืม
แล้วเขาก็จะบอกเอ่อความเสี่ยงบอกอะไรมาเรียบร้อย แล้วเขาก็บอกเพศมาเลย แล้วพอทีนี้เราก็มีการแบบแกงเล็กๆน้อยๆด้วยกันแบบ เอ๊ะอาจจะบอกใบ้คือตอนแรกอ่ะ คือเจ้าตัวเขาบอกเอ้ยผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ก็แบบเห็นเด็กผู้หญิงแล้วน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย แต่พอทีเนี้ยหลังๆมาค่ะเพื่อนๆ หลังๆมาอยู่ๆนางก็เปลี่ยนใจแบบว่านางก็อยากได้ลูกชาย นางก็แบบเอออยากได้ลูกชายเพราะว่าทางฝั่งพ่อเขาเขาก็อยากอยากได้หลานชายอย่างเงี้ยนะคะเราก็เลยถามอีกทีถามย้ำอีกทีว่าอยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชายตัวเองก็บอกเอ้ยแบบอยากได้ผู้ชายใช่ไหมเอออยากได้ผู้ชายละทีนี้แล้วพอแต่เราอ่ะเรารู้ผลเราทราบผลแล้วไงเราก็แกล้งแบบแกล้งเล็กๆน้อยๆบางทีเราก็แบบ เออต้องไว้หนวดนะอะไรอย่างเงี้ยบอกเออต้องหัดไว้หนวดแล้วนะเขาก็แบบตกใจตกใจว่าแบบเฮ้ยแสดงว่าเป็นผู้หญิงหรือเปล่าเฮ้ยเราหลุดอะไรหรือเปล่าเลยเราจะแกล้งแบบเล็กๆน้อยๆแบบเออให้เขารู้สึกเหมือนเหมือนได้ลูกผู้หญิงอะไร <laughs> แล้วเขาก็ตกใจเว้ยตอนแรกอะตอนแรกคืออยากได้ผู้หญิงแต่วันนี้เปลี่ยนอยากได้ผู้ชายแต่พอทีเนี้ยเราก็แกล้งแบบว่าเหมือนมีผู้หญิงไงก็เลยรู้สึกน่าเสียบ่อยเหมือนกันถ้าบอกว่าแบบบอกใบ้ว่าเป็นลูกสาว
คือจริงๆอ่ะผู้หญิงผู้ชายก็ได้ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับอย่างที่อย่างที่บอกแต่ว่าตอนเนี้ยคือว่าแต่ว่าในในในเรื่องของครอบครัวเนาะตระกูลตระกูลแล้วกันคือมีลูกสาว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 มาเนี้ยทีเนี้ยนามสกุลเรามันจะหมดแล้ว
<laughs> อ่าฮะ อืม อ่าฮะ อืม อ่า นะอืม
เพราะว่าลูกสาวใช่ไหมเวลาแต่งงานไปก็เออก็เปลี่ยนไปใช้นามสกุลทางสามีถ้าเป็นส่วนใหญ่อะไรอย่างนี้
อืม อืม อืม
ใช่ไหมล่ะมันก็เลยว่าเดี๋ยวนามสกุลเรามันก็จะหมดหายไปอะไรอย่างนี้คุณพ่อเขาก็เลยว่า เออถ้าได้ลูกชายก็ดี
เขาบอกอยากได้ผู้ชายอืม
จะได้มีคนสืบสกุลต่อไปอะไรประมาณนี้เท่านั้นเอง
อ่า อ่า
ครับแต่จริงๆแล้วอ่ะลูกชายลูกสาวเราก็รักหมดแหละ
อ่าฮะ
จะเกิดมาเป็นลูกชายแล้วมาเปลี่ยนเป็นลูกสาวที่หลังเราก็ไม่ว่า <laughs> เออก็ลูกเราเราก็รักหมดอยู่แล้ว
ไม่เห็นบอก เห็นบอกตอนแรกเอ่อถ้าเป็นลูกสาวก็ดีเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเตรียมตังค์แบบค่าสินสอด <laughs> ก็เลยถามว่า
<laughs> ให้เขามาขอใช่ไหม
เออก็
เราไม่ต้องปีสินสอดไปขอเขา
ใช่แต่ก็เลยถามว่าอ้าวแล้วมั่นใจได้ยังไงถ้าเกิดเป็นลูกสาวแล้วแบบ จะจะเป็นลูกสาวตลอดอะไร <laughs> แล้วเป็นผู้ชายใช่ไหมอยากสืบนามสกุลอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมั่นใจได้ยังไงว่าเอาถ้าเกิดบวชตลอดชีวิตล่ะหรือเออหรือไม่อยากเป็นผู้ชายแล้วล่ะ
เออ เออ ก็ไม่เป็นไรคือทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่อนาคตว่าเขาอ่ะจะตัดสินใจจะเลือกทางเดินอะไรยังไง
อ่าฮะ อ่า อืม
เราก็เพียงแค่ว่าแนะนำเขาในสิ่งที่ที่ควรแนะนำ
อืม
ส่วนที่เขาจะเลือก
อืม
แบบไหนอะไรยังไงเนี้ย
ก็แล้วแต่เขา
ก็แล้วแต่เขา
อ่า
เออประมาณนั้น
สรุปแล้วเราสองคน มีลูกผู้หญิงหรือผู้ชายเฉลยก็คือเพศ ใช่ <laughs> ชายนะคะ
ใช่นะครับ
เพศชายนะคะ
อย่างที่บอกสมหวังของใครหลายๆคนในครอบครัว
ทุกคน เพราะว่าตัวของแววเองก็อยากจะได้ลูกชาย ตั้งใจมานานแล้วอยากได้ลูกชาย แต่ทางบ้านเราอะอยากได้อยากได้ผู้ชายอยู่แล้ว
อ่า
เพราะว่าเรามี
อ๋อ
เอ่อมีแต่ลูกสาวไงด้วยคนคุณตาคุณยายเขามีแต่ลูกสาวเขาอยากได้หลานชายแล้วหลานชายคนแรกอ่ะก็เป็นฝรั่งน้อยอ่าก็เป็นลูกลูกผู้ชายอยู่แล้วหนึ่งเหมือนกันนะคะพี่สาวลูกของพี่สาวนะคะแต่ว่ายายก็บอกว่ายายยายอยากได้หลานผู้ชายอีก
อ๋อใช่ <laughs>
ตอนแรกก็แกล้งยายเหมือนกันนะเล็กๆน้อยๆนะยายก็แบบว่าเฮ้ยเหมือนเป็นผู้หญิงยายก็แบบมีงอนๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> แต่พอรู้ว่าเป็นผู้ชายปุ๊บเนี่ยยายแบบโอ้โหยายสมหวังมากอ่ะ
อืมอ๋อไอ้บอกยายแล้วด้วย
อ่ะบอกยายเรียบร้อยแล้วด้วย <laughs> สรุป
ดูดูครับทุกทุกคนทุกคนดูดู
ไม่รู้อยู่คนเดียว คือไม่รู้อยู่คนเดียวนะ
มัน ไม่รู้จะพูดคำไหนนะครับ คืออยู่กันมาเก้าปีไม่รู้ ว่าจะมาแกล้งกันแบบนี้ได้นะครับ หมดหมดความไว้เนื้อเชื่อใจหมดหมด
คือก่อนหน้านี้คือแกล้งแบบเหมือนมีลูกสาวอ่ะดูของเด็กผู้หญิงดูแบบชุดเด็กผู้หญิงชี้ให้ดูเด็กผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเริ่มหน้าเสียเริ่มรู้สึกแบบเหมือนเขาหน้าเสียแล้วเฮ้ยเป็นผู้หญิงหรือเปล่าอะไรเงี้ย <laughs> โอเคสรุปแล้วก็เป็นผู้ชายสมใจทุกทุกฝั่งทุกฝ่ายเลยนะคะ
อื ม จ้า
จบคลิปนี้แล้วนะคะยังไงก็ติดตามกันด้วยเดี๋ยวไปดูตั้งชื่อลูกยังไงว่ากันอีกทีเนาะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเนี้ยคือมันพยายามศึกษาเรื่องหลายๆเรื่องเกี่ยวกับการมีบุตรอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีเกร็ดความรู้อะไรดีๆต่างๆที่ได้รับมาเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
เดี๋ยวมาแชร์ประสบการณ์
ค่ะ
ไม่ได้แชร์ประสบการณ์สิประสบการณ์ยังไม่มี
ประสบการณ์น้อยมากเลย
ประสบการณ์น้อยมากแต่ว่าก็มาแชร์ความรู้ที่หามาได้
ค่ะค่ะ
นะครับอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ยังไม่ได้ท้องกำลังจะท้องอะไรเงี้ยส่วนคนที่เคยท้องแล้วนะครับ
เผื่อสำหรับหลายๆคนใช่ใช่ ค่ะ
มีลูกแล้วอะไรเงี้ยก็
ค่ะ
เข้ามาแนะนำกันนะครับเข้ามาแนะนำมาสอนกันนะ
อ่ามาแนะนำได้ มาช่วยกันเลี้ยงลูกได้
ช่วยกันเลี้ยงหน่อยเนาะลูกคนแรกอาจจะ
ค่ะ ค่ะ
เลี้ยงได้ดีหรือไม่ดียังไง
อืม
<laughs> ฝากทุกคนเป็นหลานของทุกคนแล้วกันนะครับ
ช่วยเลี้ยงด้วย
<laughs> มาช่วยกันดูด้วยนะครับ
โอเคค่ะบ๊ายบา
สวัสดีจ้า
ย